เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องขโมย ใครมีประสบการณ์นะครับ ช่วยแชร์หน่อยนะฮะ เขียนพิมพ์มาก็ได้นะครับ ผมไปกับพี่ชิปจิตนิยมนะ ถ้าใครตามดูผมอยู่เรื่อยๆเนี่ย ผมก็จะไปกับพี่ชิปอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อไปถ่ายรายการมากกว่าเที่ยว นะครับ ปัจจุบันนี้ on air ทาง YouTube นะ ไปรัสเซียกัน ไป survey เส้นทางนี่แหละ พี่ชิปมีเป้ใบหนึ่งอยู่ข้างหลัง เป้กล้องถ่ายรูปเลย ผมกับพี่ชิปเนี่ยคนละใบ นะฮะ แล้วก็จะไปรัสเซียตอนนั้นมืดด้วย เพราะว่าเราจะนั่งรถไฟนะครับ จากมอสโก ไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับ เป็นรถไฟเขาเรียกว่ารถไฟ First Class แล้วเราจะนั่งกลางคืนแล้วก็ไปเช้า สว่างที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ก็คือนอนบนรถไฟ ช่วงจังหวะที่เราเข็นกระเป๋าใหญ่ แล้วพี่ชิปก็แบกกระเป๋า กล้องถ่ายรูปนะฮะ ก็จะแน่นหนาอยู่แล้วนะครับ รัดกุมพยายามรัดกุมนะฮะรูดซิปทุกอย่างหมด เพราะว่าผมไปกับพี่ชิปเนี่ย เคยเจอเหตุการณ์มาแล้วนะสำหรับตัวผมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง อันนี้ที่มอสโกก่อนพี่ชิปกับผม เราก็เดินกันไปนะครับ ประมาณเกือบ10คน ต่างคนก็ต่างลากกระเป๋าของตัวเองถือกันตัวเองก็ยืนเกาะกลุ่มกันไว้ก็เดินเหมือนเดินตามๆกันไปเดินตามๆกันไป นะฮะพอช่วงจังหวะที่เราต้องก้าวขึ้นสถานีรถไฟครับ ประมาณ 5-6 ขั้นเองฮะบันไดอ่ะ 5-6 ขั้นแต่ช่วงนั้นนะประตูทางเข้าเนี่ยมันมืด แล้วช่วงนั้นมันช่วงหนาวด้วย ช่วงหนาวมันมืดเราก็จะรีบเข้าไปข้างในใช่ไหมฮะ ช่วงจังหวะที่พี่ชิปเนี่ยกำลัง เป้อยู่ข้างหลังอยู่นะจินตนาการว่าเป้อยู่ข้างหลัง พี่ชิปเนี่ย ยกกระเป๋าหนักๆกระเป๋าใหญ่อะ เดินอุ้มขึ้นบันไดถูกไหมฮะยกขึ้นบันไดประมาณ 5-6 ขั้นเองแต่ตรงนั้นน่ะมันก็จะมีคนออยู่เราก็คิดว่าเขามาหลบลมหนาวไงฮะแล้วมันมืด ก็ไม่ได้คิดอะไรไงฮะ ก็เข้าไปแล้วเข้าไปประมาณสัก10 เมตรเราก็จะต้องสแกนกระเป๋า นะฮะที่รัสเซียเขาก็จะ security เรื่องความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับต้องสแกนกระเป๋าทุกใบ เพราะช่วงจังหวะที่พี่ชิปยกกระเป๋าใหญ่ลงบนสายพานสแกนใช่ไหมฮะเสร็จแกต้องปลดเป้ ออกมาปุ๊บของนี่ร่วงกระจายเลยฮะเศษเหรียญเศษปากกาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะอุปกรณ์กล้องเล็กๆน้อยๆผมก็เฮ้ยพี่ชิปแล้วกล้องถ่ายรูปแล้วฮะ ตกใจเพราะว่ามันเป็นกระเป๋ากล้องไงแล้วเราจะรู้อยู่แล้วว่า กล้องเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของกระเป๋า นะพี่ชิปเขาก็ตกใจเฮ้ยเอาแล้วกล้องอ่ะโอ้ยร่วงไม่ร่วงพังหมดแล้วเหรอ ทุกคนก็ช่วยกันหากล้องเฮ้ยพี่มันใหญ่อย่างนี้ไม่น่าจะมี เฮ้ยพี่แล้วทำไมซิปมันหลุดล่ะ ทำไมซิปเป้พี่มันหลุดออกได้ยังไง พี่ชิปเขาก็ตกใจเลยตายแล้วกล้องหายไปไหนแล้ว สงสัยโดนซะแล้วมั้งผมก็คิดอยู่ในใจโอ้โหตายแล้วพี่ชิปโดนแน่เลยเพราะว่ากระเป๋าเป้เนี่ยกล้องเนี่ยยังไงเราก็ต้องปิดอยู่แล้วผมใช้ผมก็ต้องปิด เนี่ยนะฮะ ช่วงเสี้ยววินาทีคิดดูแล้วกันนะครับช่วงสำคัญมากที่ แรงทั้งหมดของเราเนี่ยเราจะต้องไปอุ้มกระเป๋าใหญ่ถูกปะ พอเราเอาสมาธิเอาแรงไปอยู่กับกระเป๋าใหญ่ปุ๊บตรงนี้เราจะไม่รู้สึกอะไร ไม่เชื่อคุณลองดูสิฮะ ยกตรงนี้เราก็จะมีสมาธิตรงนี้แรงทั้งหมดมาอยู่ที่มือเรา ตรงนี้เราไม่รู้สึกอะไรแล้วแล้วมันปลดปลดทีละนิดผมว่ามันต้องมีกระบวนการค่อยๆเดินไปปลดไปพอถึงไอ้ตรงบันไดเนี่ย มันรู้อยู่แล้วว่ากล้องอยู่ข้างบนสุดมันก็ดึงออกไปเลย โอ้โหเป็นอะไรที่แบบอันตรายมากนะครับ คือถ้าไป นี่ขนาดไปมัน10 คนนะฮะ ก็ต้องพยายามเกาะกลุ่มกันไว้แล้วต้องคอยดูนะฮะรีบแค่ไหนต้องคอยดูเพราะว่าทุกนาทีเนี่ยมันมีโจรจ้องเราอยู่เพราะว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวไงถูกปะ เราไปเที่ยวต่างแดนมันเห็นเรา ลากกระเป๋าเห็นเราสะพายกระเป๋าแล้วหน้าตาเราไม่เหมือนมันเนี่ยมันจ้องแล้ว อะไรก็ได้ที่มันจะหยิบฉวยได้มันเอาหมดนะครับ แล้วเรื่องพาสปอร์ตก็ต้องระวังนะ พยายามเก็บเอาไว้ที่ตัวผมเนี่ยเก็บเอาไว้ที่ตัวเลยนะครับเก็บไว้ในผมใส่กางเกงยีนผมใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงยีนเลยมันจะตุงนิดหน่อยช่างมันเพราะว่าผมกลัว ว่าผมจะต้องอยู่เมืองนี้คนเดียวเพื่อนๆไปเที่ยวกันผมต้องมานั่งทำพาสปอร์ตใหม่ต้องไปสถานทูตใหม่ ผมก็กลัวนะครับ เนี่ยอันนี้คือเหตุการณ์ที่รัสเซีย กล้องถ่ายรูป อันนี้เพื่อนผมโดนนะครับผมไม่ได้โดนเพื่อนผมเล่าให้ผมฟัง กล้อง DSLR ตัวใหญ่ที่ถอดเปลี่ยนเลนส์ข้างหน้าได้ เดินไปนะครับที่รัสเซีย เดี๋ยวพอพูดรัสเซียก็ไม่ใช่อันตรายนะครับทุก ประเทศทั่วโลกเนี่ยอันตรายหมดนะครับอยู่ที่ว่าอันตรายมากหรืออันตรายน้อย อย่างเช่นรัสเซียจังหวะที่ไปเนี่ยคนมันเยอะใช่ไหมครับชุลมุนวุ่นวาย ก็เอากล้องเนี่ยไว้กับที่ไหล่หรือที่คอนะฮะแต่เพื่อนผมเนี่ยไว้ที่ไหล่ ผมก็ชอบไว้ที่ไหล่เพราะว่ามันไม่เจ็บกระดูกตรงนี้ ก็ถ่ายไปก็เดินก็โอเคปุ๊บจะหยิบปุ๊บก็หยิบขึ้นมาถ่ายใช่ไหมฮะ พอถึงเวลามีช่วงหนึ่งนะครับจะหยิบกล้องขึ้นมา จากข้างๆเนี่ยจะหยิบขึ้นมาถ่ายปุ๊บเฮ้ยทำไมมันเบาๆ เหลือแต่ body ครับเลนส์กล้องไม่มี โดนปลดออกไปเรียบร้อย นี่แยบยลไหมล่ะ คือคนถ้าถอดเลนส์เป็นไอ้นี่ผมไม่ได้แนะนำขโมยนะครับแต่บอกให้เตือนๆไว้สำหรับนักกล้องทั้งหลายนะฮะ มือดูน้ำหนักตัวเองดูอะไรอะไรเองด้วยนะครับ อย่างผมเนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยที่ไปที่เคปทาวน์เซาท์แอฟริกา นะฮะ อันนี้นี่ ถือว่าเป็นอะไรที่แยบยลมากนะครับว่าขโมยมันอย่างนี้เลยเหรอ เราเองเราพักโรงแรม5 ดาวถูกไหมครับ เราคิดว่าคงปลอดภัยแล้วไปกับ คุณพูดง่ายคนเชิญก็ไม่ธรรมดาถูกไหม ระดับสากลน่ะ แล้วก็ไปนอนโรงแรมที่โรงแรมดีมากๆนะครับเรากินข้าวอะไรกันเสร็จนะครับ เรานัดกัน9 โมงที่เราจะออกไปข้างนอกเพื่อไปถ่ายทำรายการทีวี คราวนี้เราก็มานั่งรอ เราก็เสร็จก่อนนะประมาณ15 นาทีนะครับเราก็มานั่งที่ล็อบบี้ก็จะมีโซฟามีน้ำดื่มมีหนังสือให้เราอ่าน โรงแรม5 ดาวลองจินตนาการดู โล่งๆสบายๆ เรามานั่งเนี่ย มันก็จะมีแต่คนแต่งตัวดูดีถูกปะ มีเรานี่แหละดูไม่ดี โอ้คนนี้ก็ใส่สูทคนนี้ก็ผูกไทคนนี้แต่งตัวดีหมด เราก็มานั่งมันก็จะมีคนมาทักทายเรา Excuse me นู่นนี่นั่นฮัลโหล ทำฟอร์มว่าเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็มาถามอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนแรกมาถามกับพี่ชิปก่อนมี พาดพิงพี่ชิปบ่อยนะต้องขออภัยนะพี่ชิป มาถามพี่ชิปก่อนพี่ชิปก็พยายามจะไม่ค่อยคุยเพราะว่าพวกเราไม่ค่อยคุยกับคน ไม่ว่าคนที่ไหนก็ตามเพราะเรากลัว ไม่ใช่ว่าเรา ไม่มีมิตรไมตรีไม่ใช่นะครับเพราะมันอันตรายมันไม่ใช่บ้านเรานะฮะ ก็กวนผมเห็นกวนพี่ชิปอยู่สองรอบผมก็เอ๊ะนี่มันกวนอะไรพี่ชิปจังเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้อะไรนะฮะผมก็ออกแต่ก่อนอื่น ก่อนที่ผมจะนั่งเนี่ยพวกผมนะฮะประมาณ4คน ผมวางกระเป๋าเป้ไว้ข้างหน้าเท้าผมเนี่ยห่างกันแค่ฟุตเดียวพี่ชิปก็วางผมก็วางแล้วก็พี่คนนึงก็วางนะครับ แล้วเราก็ไม่ทันรู้อะไรหรอกนะฮะเอ๊ะมันก็จะมีไอ้แขก ที่มาพักเนี่ยที่เราคิดว่าเป็นแขกเนี่ย มันก็แต่งตัวดูดีมันก็มีกระเป๋ามันมาวางเหมือนกันนะฮะและไอ้คนที่ excuse me ทั้งหลายเนี่ยไอ้นี่ก็ใส่สูท หัวล้านๆใส่สูท มาถึงปุ๊บ มันมากวนพี่ชิปไม่ได้เพราะพี่ชิปนั่งมันมากวนผมละ แต่ผมนั่งอยู่แล้วนะเอ๊ะผมมันมากวนแต่ผมก็ระแวงว่า มันจะมายุ่งวุ่นวายอะไรกระเป๋าผมหรือเปล่า เป้อะเป้กล้องผมอะ ผมก็ ดูตลอดคุยเงยหน้ามันมองมัน เมื่อก้มหน้าดูกระเป๋าเรา อย่างเงี้ยตลอดเวลาแล้วผมก็ไม่ค่อยคุยกับมันว่า I don't know I don't know I don't know ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บเราก็ไม่อะไรนะครับ เราก็เหลือแค่พวกเราแล้วเราก็ผมก็นั่งดูกระเป๋าพวกเราก็ยังอยู่ครบอยู่ นะแต่พอถึงเวลาจะไปประมาณแค่3 นาทีประมาณ3 นาทีเนี่ย3 ถึง 5 นาทีประมาณเนี้ยก็นานเหมือนกันนะ3 ถึง 5 นาทีเนี่ย3 นาทีลองคิดสภาพแบบว่าคนวิ่งเนี่ยมันไปไกลแค่ไหนมันไกลนะ พอถึงเวลาทุกพี่ๆเขาเรียกเอาละได้เวลาละเดี๋ยวเราต้องออกเดินทางแล้วนะครับ เพราะผมก็จะหยิบ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่กระเป๋าเรานี่หว่า แต่มันเป็นเป้สีดำเหมือนกันโอ้โหเท่านั้นน่ะใจนี่หายวูบเลย วิ่งไปที่รถเฮ้ยมีใครยกกระเป๋าผมไปไหมไปถามคนขับรถ no no ไม่มีตายแล้วผมโดนแน่ผมก็มานั่งถามใครเขาบอกไม่มีใครเห็นก็เลยไปบอก reception ว่า เนี่ยคนบางคนเอากระเป๋าผมไปแต่ใบเนี้ยไม่ใช่ของผม เท่านั้นน่ะเขาก็รีบวิ่งไปดูหน้าโรงแรมผมก็รีบวิ่งไปดูหน้าโรงแรม ไม่มีแล้ว โอ้โหเท่านั้นแหละพี่แล้วพี่รู้ไหมว่ากระเป๋าเป้กล้องผมใบนั้นน่ะ ทั้งกล้องทั้งเลนส์สารพัดเลยนะครับทั้งไมโครโฟน หายไปเลยนะครับ 300,000 บาท 300,000 บาทพี่คิดดูรถยนต์หายอ่ะ วืบไปหมดเลยนะฮะโอ้โหตายแล้วเรา พลาดได้ยังไงเราประมาทได้ยังไงอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ แล้วเราไม่คิดด้วยโรงแรม5ดาวขนาดเนี้ยว่าแล้วคนแต่งตัวดีเราก็จะล่าใจแต่ขนาดเราไว้ใกล้ๆเท้านะมันก็จะมีกลยุทธ์วิธี ผมก็เลยบอกให้เขาแจ้งความตำรวจเขาก็เรียกตำรวจมาแล้วก็มาดูกล้องวงจรปิดผมจะขอให้เข้าไปดูด้วยเขาไม่ให้เขาไม่อนุญาตนะฮะโรงแรม5ดาวพวกนี้เขาก็กลัวว่าตัวเขาเองเสียชื่อเสียงและอย่างหนึ่งคือเราอ่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปดูกล้องวงจรปิดของโรงแรมเขาด้วยนะครับเขาบอกว่าเราไม่มีสิทธิ์เราให้เราอยู่เฉยๆตำรวจกับเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปดู พอเขาเข้าไปดูปุ๊บเขาก็มาเล่าว่า ผู้ชายหัวโล้นๆใส่สูท ใช่ไหมที่เขามาคุยกับคุณนั่นแหละไอ้นั่นแหละผมก็บอกนั่นแหละ แล้วเขาก็บอกว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งที่เอากระเป๋าเป้สีดำมาวางรวมกับเราไอ้นี่ก็แต่งตัวดีไอ้นี่ก็โจร แล้วเขาก็บอกว่ามันออกไปโรงแรมเนี่ยทั้งหมด3คนด้วยกัน ไอ้ผู้ชายหัวโล้นนี่ผู้ชาย ที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นคนที่หยิบกระเป๋านี่ผู้ชายอีกคนหนึ่งผู้หญิงนั่งซ้ายมือผมก็คิดว่าเป็น คนมาพักอ่ะ เนี่ยโจร3คนอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็จะมีกลุ่มเฉพาะพวกผมคนไทย หายไปเลยครับ ตามหาก็หาไม่เจอแล้วที่สำคัญคือ มันเอารถจอดไว้พ้นระยะกล้องวงจรปิดของโรงแรมด้วย คือมันรู้ดีทุกอย่างโจรอ่ะมันทำการบ้านมาหมดแล้ว แล้วพอมันเห็นกล้องผมหนักๆหนักๆเนี่ยมันเอาละ ไอ้หัวโล้นเนี่ยมันทำท่ามาบังไง เอาตัวมาบังและไม่ให้ผมมามองเห็นเป้ผม แต่ผมก็คิดว่าผมเห็นอยู่นะมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เป้ผมใบนั้นอ่ะ มันเป็นเป้ของโจรที่มันมาสลับไว้ นี่แหละ โอ้โหดีนะพาสปอร์ตที่ผมบอกพาสปอร์ตผมพกไว้กับตัว พี่ๆทุกคนเพื่อนๆผมบอกเฮ้ยเอี๊ยง แล้วพาสปอร์ตอ่ะ โหพี่ยังอยู่นี่ยังอยู่นี่โอ้โหเขาบอกว่าโชคดีไปเพราะวันนั้นน่ะ ไม่งั้นนะผมอ่ะต้องไปที่โจฮันเนสเบิร์กคนเดียวนะเพราะเราอยู่ที่เคปทาวน์อยู่เราต้องไปผมต้องไปทำที่โจฮันเนสเบิร์ก โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดเลยอ่ะดีนะที่ผมถ่ายงานเอาไว้ พวกรูปภาพวิดีโอถ่ายไว้เก็บไว้ที่ external hard disk เก็บไว้ที่กระเป๋าใหญ่ นะครับ แล้วแจ้งความไปนี่ก็เหมือนกับไร้ประโยชน์เพราะตำรวจที่นั่นมันแบบมันคงชินชากับโจรนะฮะ มันก็มาแบบยิ้มยิ้มไม่สนใจไม่อะไร ผมนี่เซ็งเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวโยงเข้าเรื่องนี้เลยนะฮะ ไหนๆพูดแล้วนะครับมีความสำคัญมากนะฮะคนเที่ยวต้องฟังนะเรื่องประกันเคสนี้นะครับถ้ามีคนถามนะมีประกันไหมผมซื้อประกันเดินทางเป็นปีอยู่แล้วนะครับปีหนึ่งก็ 6,000 กว่าบาท นะครับ แล้วเคสนี้เนี่ยผมกลับมาผมไม่ได้โจมตีบริษัทประกันไม่ได้อะไรนะครับ ผมก็คิดว่าเอ้ยเรามีประกันอยู่ก็น่าจะชดเชยเราได้นะอย่างน้อยเนี่ย 60-70% หรือ 80% เราไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า ตั้งแต่ซื้อประกันมาหลายปีติดต่อกันไม่เคยเคลมไม่เคยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมก็แจ้งไปที่ประกันเล่าเรื่องทำจดหมายไป เขาบอกว่าไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไร เขาก็ให้เหตุผลว่าอันนี้เหตุผลสำคัญนะครับที่ผมสรุปมาแล้ว เขาบอกว่า ผมเนี่ย ประมาทเลินเล่อเอง บอกว่าผมประมาทยังไงล่ะมันมีวิธีการนู่นนี่นั่น เขาก็เลยบอกว่ามันบ่งบอกไม่ได้ว่าคุณน่ะได้ปกป้องทรัพย์สินอย่างที่สุดแล้ว นี่ภาษากฎหมายเลยนะครับเผื่อใครเจอเหตุการณ์กับผมอย่างเงี้ยไม่งั้นนะประกันเขาก็จะบอกว่า งั้นคุณเอาเคสที่แบบลงไปกินอาหารเช้าที่โรงแรม คุณเอากระเป๋าอะกระเป๋าสะพายกระเป๋าอะไรเงี้ยโดยเฉพาะผู้หญิงสุภาพสตรีเนี่ยเอาไปวางที่เก้าอี้ถูกปะ จองที่จองที่แล้วก็ไปตักอาหารกลับมากระเป๋าหาย อย่างนี้ประกันเขาก็ไม่รับนะครับ เพราะว่าเราประมาทเลินเล่อเองเราเอาทรัพย์สินไปวางไว้อย่างนั้นได้ยังไงคุณไม่ได้ดูแลทรัพย์สินปกป้องทรัพย์สินของคุณ อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ อย่างผมเนี่ยเขาบอกว่าคุณก็ไม่ได้ โอ้โหไม่ได้อยู่กับตัว โจรมันไม่ได้วิ่งมันกระชากไม่ได้มาจี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอันนี้คือเหตุเนี้ยประกันรับไม่ได้ ไม่งั้นคนทั่วโลกก็ฟ้องหมดอะนึกจะวางทรัพย์สินตรงไหนก็ได้แต่ฉันไปทำอะไรก็ได้กลับมาฟ้องประกันเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ฟ้องประกันเคลมประกัน ไม่งั้นบริษัทประกันก็จะเจ๊ง ผมก็เข้าใจนะอันนี้ก็คือต้องบอกให้แฟนเพจรับรู้เลยไม่ใช่ว่าซื้อประกันแล้วก็จะไปทักท้วงอะไรกับเขาก็ได้นะครับ เดี๋ยวมีเรื่องเล่าอะไรใหม่ๆนะครับถ้าผมไม่ยุ่งมากเท่าไหร่ เดี๋ยวมาไลฟ์ แล้วก็ชวนเพื่อนๆรับฟังกันด้วยนะครับมีอะไรก็แชร์ผมมานะฮะเผื่อบางคนเจออะไรที่ เป็นประสบการณ์เป็นความรู้ช่วยแบ่งปันให้ผมรู้หน่อยนะครับผมจะได้ต้องระวังตัวนะฮะ ขอบคุณทุกคนนะฮะสวัสดีครับ